นี่คือกิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อพัฒนาการศึกษาโรงเรียนบ้านไร่ใต้ ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อระดมทุนก่อสร้างอาคารโดมขนาด 30 คูณ 20 เมตร
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ ทางชุมชน นะครับที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการ ทอดผ้าป่านะครับเพื่อ สร้างโดม นะครับโดม ที่เราจะสร้างนี้ก็ขนาด 30 เมตรคูณ 20 เมตรนะครับที่มาที่ไปก็คือ ในการทำกิจกรรมของโรงเรียนบ้านไร่ใต้นะครับ ในแต่ละครั้งนี่ นะครับเช่นวันไหว้ครูวันเด็กนะครับเราไม่สามารถที่จะรองรับ นักเรียนและก็ผู้ปกครองที่จะมาร่วมกิจกรรมนะครับเพราะว่าทางชุมชนเราเนี่ยเป็นทางชุมชนใหญ่ นะครับผู้ปกครองมาให้ความร่วมมือในการจัดการศึกษาเยอะ นะครับเราจึงมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาร่วมกับชุมชน ว่าเราจะสร้างโดมเพื่อทำกิจกรรมของนักเรียนกิจกรรมของชุมชน
เนื่องจากโรงเรียนบ้านไร่ใต้เป็นโรงเรียนที่ก่อตั้งมานาน ดังนั้น การทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ จึงได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากคนในตำบล ไม่ว่าจะเป็นแกนนำชุมชน ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ปกครองนักเรียน รวมถึงศิษย์เก่าในหลากหลายรุ่น ทั้งนี้ทุกคนคาดหวังว่า เมื่ออาคารโดมก่อสร้างเสร็จ จะทำให้ลูกหลานมีคุณภาพชีวิต ที่เอื้อต่อการเรียนการสอนได้ดีขึ้น
ต้องขอบคุณ นะครับ ทางชุมชนตำบลไร่ใต้ทุก หมู่บ้านทุกตำบลที่มาช่วย ทางกรรมการสถานศึกษาครับท่านเสนอสุขท่านมหาวิเชียรเองนะครับที่มา ร่วมในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติของโรงเรียนอย่างยิ่งนะครับที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ได้เข้ามาช่วยนะครับแล้วก็อีกหลายสายเพราะว่า เรามีอยู่ประมาณ70กว่าสายที่มาช่วยมาร่วมด้วย
นี่คือความร่วมมือของชาวบ้าน อันเป็นทุนทางสังคม ที่ทุกคนมีความสามัคคีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ฉะนั้น ผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ จึงสะท้อนได้ดีว่า หากสิ่งใดจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชน ทุกคนก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพร่วม ทั้งนี้ ก็เนื่องด้วยพวกเราต้องการเห็นลูกหลาน มีคุณภาพชีวิต อันเกิดจากการศึกษา เพื่อส่งต่อสิ่งดีงามให้แก่กันและกัน ศูนย์ข่าวชุมชน สำนักข่าว ข่าวข้น คนบ้านไร่ รายงาน